Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy. Here we go, making million, getting I C zone, flexing, mmm, I've been swerving, make it trendy, we look sexy, uh.
โอเคครับ สวัสดีนะครับก็ เอ่อหายไปนานนะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันคลิปหนึ่งนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะก็แค่นะฮะงานยุ่งๆนิดหน่อยงานยุ่งๆนะก็มีงานหลายอย่างนะครับหลายอย่างต้องทำเกี่ยวกับเรื่องงานช่างนี่แหละนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพามาดูเครื่องนะฮะเครื่องก็คือห้าสิบเก้านะครับชักห้ามิลก็คือเป็นเครื่อง Mio นะไม่ใช่เครื่อง Mio พูดผิดนะฮะอ่าเครื่องตัวนี้ผมแขวนบน Mio แต่ว่าเป็นเครื่องของ nouvo นะครับมันก็เครื่องตัวเดียวกันนั่นแหละแต่แค่แตกต่างที่ตำแหน่งโช้คนะแค่นั้นเองแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เป็นห้าเก้านะครับห้าเก้าชักห้านะครับก็เดี๋ยวมาดูที่กล้องหน้าแล้วกัน อ่ะนะครับห้าเก้าชักห้าอันนี้ก็ผมประกอบแล้วก็ ลอง run-in ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือห้าเก้าชักห้าอันนี้ผมถอดมาเช็คนะอันนี้ผมถอดมาล้างมาเช็คดูนะครับก็เช็คแล้วไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรผิดปกติก็คือ เรื่องของลูกสูบ ชนวาล์วเกี่ยวชนอะไรก็ไม่มีนะครับแล้วก็ผมลองเลื่อนดูแล้วใต้ปลอกนะครับก็ไม่แหยมไม่สึกปลอกไม่เป็นรอยอะไรก็เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ลองไป test จี พี เอส กันนะครับ จี พี เอส กันจะได้มากได้น้อยก็อันนี้ก็รถใช้งานนะครับอาอาจจะไม่เยอะจ๋านะฮะอาจจะไม่เยอะจ๋าเลยแต่ก็นะครับก็มีร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบให้เห็นอยู่แล้วนะก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะประกอบนะครับแล้วก็ ลองไป test ดูก็น่าจะ test พรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกนะครับวันนี้ฝนมันตกก็เดี๋ยวจะส่งงานนะก็ไป test ส่งงานก็ส่งกลับกรุงเทพไปอันนี้ก็เจ้าของส่งมานะเจ้าของส่งมาแต่เครื่องแล้วก็ผมก็จัดการให้อันนี้ก็บอกข้อมูลนะข้อมูลก็คือแคมผมยกเจ็ดมิลก็ผมสั่งมาจากพรรคพวกนะสั่งมาจากพรรคพวกก็คือ เอ่อ แถวกรุงเทพแหละนะพรรคพวกแถวกรุงเทพก็คือเป็นแคมยกเจ็ดมิลแล้วก็ สปริงวาล์ว สปริงวาล์วผมใช้ของโซนิกตัวนอกนะครับตัวเดียวนะครับตัวนอกตัวเดียวก็จะไม่ใช้แข็งมากก็จะใช้เป็นโซนิกตัวเดียวก็เพราะว่าโซนิกเนี่ยจริงๆแล้วโซนิกเนี่ยมันแข็งพอสมควรนะเฉพาะตัวนอกเนี่ยแล้วก็ผมมาซอยซอยสปริงออกนะครับซอยสปริงออกเนี่ยก็คือผมใช้เครื่องเจียนะครับเครื่องเจียตัวใหญ่นะครับค่อยๆซอยออกทีละทีละหนึ่งมิลหนึ่งมิลนะครับแล้วก็ซอยไปเรื่อยจนได้ค่าที่ต้องการนะก็คือแคมยกเจ็ดมิลตัวนี้ท้ายวาล์วมันสามสิบเอ็ดนะครับท้ายวาล์วสามสิบเอ็ดแล้วก็ ซอยสปริงออกเหลือสามสิบสามนะครับสามสิบสามทั้งสองตัวเลยแล้วก็ท้ายวาล์วสามสิบเอ็ดจุดห้านะแล้วก็ ก็ได้แหละสปริงไม่นั่งนะครับ แล้วก็ รีเทนเนอร์ไม่ชนรีเทนเนอร์ไม่ชนนะครับ ส่วนลูกสูบก็ใช้เป็นของพวก แอล เอช เค นะครับ แอล เอช เค ห้าสิบเก้า มิลแล้วก็ปาดหัวลูกหลบวาล์วก้านนะครับ ส่วนตัวก้านก็จะเป็นก้านสองจังหวะนะครับก้านสองจังหวะตัวนี้ก็จะเป็นก้านผมใช้ก้านโนวานะครับ ใช้ก้านโนวาเป็นก้านสองจังหวะ ตอนแรกตกลงกับลูกค้าไว้นะครับว่าจะใช้เป็นก้าน จี ที โอ พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก้าน จี ที โอ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักไปหน่อย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นก้านโนวาแล้วก็อาจบูทไปก้านเป็นทองเหลืองเอานะครับ เป็นทองเหลือง ก็ทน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 แน่นอนครับ ไดสตาร์ทก็ใช้เป็นไดแต่งไดดำนะครับเดี๋ยวก็จะลองไป test ดู อันนี้เดี๋ยวก็ลองประกอบกับนะครับ ลองประกอบกับ น้ำมันที่ไล่นะครับ ก็เป็นน้ำมัน อี ยี่สิบนะครับ ใบวาล์วก็ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านะครับ ทีแรกจะใช้สามสิบนะครับ จะใช้สามสิบ ยี่สิบหกแต่ว่าสามสิบ ยี่สิบหกเนี่ยผมดูแล้วมันหลบวาล์วยากเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมจะชักออกมาให้ดูนะเนี่ยเห็นขอบลูกไหมขอบลูกนะครับ ก็คือขอบลูกเนี่ยมันเหลือค่อนข้างน้อย ถ้าใช้เป็นสามสิบยี่สิบหกเนี่ยผมกลัวว่ามันจะหลบไม่พ้นนะครับ ก็เลยใช้เป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบห้านะครับ ผมก็ใจใจจริงๆก็อยากได้วาล์วใหญ่ๆแหละแต่นี้เสร็จปุ๊บมันติดอุปสรรคปัญหานะครับ ถ้าจะใช้วาล์วใหญ่แล้วก็หัวลูกลงต่ำเนี่ยกำลังอัดมันก็จะไม่ได้อีกนะครับ ตัวนี้ก็ฝา ฝาตัวนี้ก็เอ่อไม่ได้บอกซีซีแล้วกันนะไม่ไม่ไม่บอกซีซีเพราะว่าบางทีซีซีฝาเท่านี้นะครับ สมมุตินะครับซีซีฝานะครับสิบสองซีซีแต่ว่าถ้าหัวลูกขึ้นไม่ได้นะครับ หัวลูกไม่ได้กับฝานะครับ มันอยู่ที่ห้องเผาไหม้รวมด้วยนะ ถ้าหัวลูกมันบีบเกินไปก็สิบสองซีซีมันก็ไม่พอครับ อันนี้ก็ผมใช้วัดกำลังอัดเอานะครับกำลังอัดคันนี้ อี ยี่สิบ ผมใช้อยู่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ พี เอส ไอ นะครับกำลังอัดหนึ่งร้อยแปดสิบห้า พี เอส ไอ ก็ใช้น้ำมันยี่สิบนะครับคาบูอ๋อผมใช้เป็นคาบูตัวนี้นะครับ ก็คาบูตัวนี้เลยนะครับปากไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้ปากไม่ใหญ่ ปากไม่ใหญ่มันจะดูดเต็มกว่า แต่ว่าเดี๋ยวดูน้ำมันรอบท้ายๆน้ำมันพอไหมตัวนี้มีเจ็ตด้วยนะครับ เจ็ตคาบูนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวไปดูคลิปตอน test แล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะเป็นให้เป็น อี พี แรกแล้วกัน เดี๋ยวตอน test เดี๋ยวก็ไปไปดูอีก อี พี นึงแล้วกัน ฝากกดติดตามด้วยครับ ไปแล้วครับ